สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับ แม่นาคออนไลน์นะครับเจ้าพระยาชแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบห้าเดือนธันวาคม หกสี่นะฮะอีกไม่กี่วันก็คงจะ ได้พูดคำว่าสวัสดีปีใหม่กันละนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ จัดให้ตามคำขอของแฟนคลับจำนวนหนึ่งซึ่ง ก็ไม่ค่อยมากมายนะฮะนิดเดียวนะครับ ที่บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเอาตัวเลขมานำเสนอเหมือนอย่างคลิปที่แล้วปรากฏว่ามีคนได้โชคลาภกัน หลายคนนะฮะหลายคน ไม่รู้ว่า ไอเด็กตัดต่อผมตอนนี้มันกำลังตัดต่อเมื่อวานนี้ ไปสัมภาษณ์ อาจารย์ที่ซุ้มจอมขมังเวทที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเป็นของท่านอาจารย์อ๋อบอทองนะครับแกก็ต้อง กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อ๋อนะครับที่อนุญาตให้ใช้สถานที่แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์คารวัตหลายๆท่านนะครับที่มีชื่อเสียง กำลังเอ่อทำพระกันอยู่นะฮะเป็นพระ พระของก็คือเป็นพระเอ่อราหูผ่าตะวันโชติช่วงนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มาแรงจริงๆทุกท่านนี่ก็กำลังสารวนกับการทำวัตถุมงคล บางคนก็ยังยิงเลเซอร์กันอยู่อย่างท่านอาจารย์เอกอัคคีนะฮะแล้วก็ท่านอาจารย์แอดนี่ก็กำลังผสมมวลสารเห็นว่ามีผงกากยายักษ์ ผงกากยายักษ์นี่เป็นผงของที่ทำพระหลวงพ่อทวดนะฮะถือว่าเป็นผงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก คนเราอาจจะพลาดอะไรก็พลาดได้นะครับแต่ต้องไม่พลาดวัตถุมงคลรายการนี้เป็นอันขาดเลยผมถือว่าแล้วยิ่งวันขึ้นปีใหม่นะใกล้เนี่ยเราจะมีของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพนับถือเนี่ย วัตถุมงคลเป็นสิ่งที่ดีดีที่สุดนะครับฝากไว้เลยครับว่าวัตถุมงคล พระราหูผ่าตะวันโชติช่วงนี่แหละครับจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเรา คนเรานะครับถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเราเนี่ยแน่นอนครับ อะไรจะมีอะไรในการทำงานหน้าที่การงานมาไหลลื่นตลอด เดี๋ยวไปพบกับคลิปดีๆไม่ว่าจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ของวัดปู่เจ้าที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีรวมทั้ง ตัวเลขสวยๆนะครับที่อาจารย์ซุ้มจอมขมังเวทท่านจับมาให้พวกแฟนๆของเจ้าพระยาแชนแนลแล้วก็แม่นาคออนไลน์เอาไปเสี่ยงโชคเป็นค่ากับข้าวกัน คลิปคลิปนี้ต้องขอบพระคุณครับที่ติดตาม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปดีๆนะครับขอบพระคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมครับอาจารย์ท่านนี้คือท่านอาจารย์อ๋อบอทองนะครับก็เป็นประธานของ ซุ้มจอมขมังเวทเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับว่าเลขมงคลเลขปลดหนี้ของท่านอาจารย์อ๋อที่จะให้กับแฟนของแม่นาคออนไลน์ครั้งที่หนึ่งคือเลขอะไรครับขอเชิญท่านอาจารย์อ๋อได้เลยครับ
เอานะครับ
ครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราซูมภาพนะครับ ครั้งที่หนึ่งโอเคครับชัดเจนครับขอครั้งที่สองครับอาจารย์อ๋อครับ ครับผม ท่านผมครับครั้งที่สองนะฮะครั้งที่สองนะฮะ เอาครับครั้งที่สามครับท่านอาจารย์อ๋อครับ ครับผมเป็นเลขปลดหนี้นะฮะเป็นเลขปลดหนี้นะฮะ ครับผมชัดเจนครับนะฮะท่านผู้ชมก็ได้เลขมงคลเลขปลดหนี้ของท่านอาจารย์อ๋อบ่อทองไปเรียบร้อยยังไงแม่นาคออนไลน์ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์อ๋อบ่อทองมากครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์อ๋อครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับ ขอเชิญท่านอาจารย์แอดนะครับเสี่ยงตัวเลขมงคลสามครั้งครับขอครั้งที่หนึ่งเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมผมอาจารย์แอดเทวดา วันนี้จะขอมอบโชคลาภให้แก่ทุกๆท่านนะครับที่ชม YouTube ในครั้งนี้นะครับด้วยการขอบารมีจากพระราหูเทวาหรือพระราหูพาตะวันโชติช่วงองค์นี้นะครับขอให้ท่านดูเอาเองนะครับว่าท่านจะให้เลขอะไร
ตัวเลขครั้งที่สองนะครับเลขมงคลออกมาแล้วนะครับ ครับผมเอาเอาเอา เอาละครับนั่นนะครับคือเลขที่ถูกต้องนะครับเอาละครับได้สามเลขมงคลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์แอดมากๆนะครับครับผมขอบพระคุณท่านอาจารย์แอดครับขอบพระคุณครับ เทปที่สามนี้อาจารย์ที่สามเป็นท่านอาจารย์ฆราวาสที่มีชื่อเสียงนะครับคือท่านอาจารย์เอกอัคคีนะครับ หรือว่าท่านอาจารย์เอก อีกนามที่ท่านอาจารย์แขกตั้งให้คือ ท่านอาจารย์เอกอะไรนะครับ
เขาอ้อครับ
เขาอ้อครับผมน่าจากปากตอนนี้ท่านกำลังอธิษฐานจิตต่อหน้า องค์พ่อราหูนะครับ ขอให้เลขมงคลเนี่ยฮะ นำความร่ำรวยมาสู่ท่านผู้ชมนะครับ ถึงเวลาที่ปลดหนี้ปลดสินนะครับ คนที่บูชาพ่อราหูนี้ปลดหนี้ปลดสินทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสามครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ท่านอาจารย์เอกอัคคีจะให้เลขมงคลอะไรกับเราไปเสี่ยงโชค ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเราจะซูมภาพเข้าไปนะครับ ท่านอาจารย์เอกกำลังเขย่าตัวเลขนะครับเดี๋ยวซูมภาพเข้าไปหานะครับว่าได้เลขอะไรนะครับท่านอาจารย์เอกช้านิดหนึ่งครับ เอาละครับได้เลขชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครั้งที่สองครับท่านอาจารย์เอกจะอธิษฐานจิตนะครับครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองนะครับดูซิว่าท่านอาจารย์เอกจะได้เลขอะไรนะครับ เอาละครับขอขออีกทีครับท่านอาจารย์เอกครับไม่ไม่ไม่ชัดครับเมื่อกี้ขออีกทีครับขอขอเลขมงคลอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะจะฟีดภาพให้นะครับเอาละครับครั้งที่สามครับนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านอาจารย์เอกจะเอาเลขมงคลมาฝากนะครับ ดูซิว่าครั้งที่สามนี่คือเลขอะไรนะครับ ครับ ครั้งที่สามครับ ชัดเจนครับ ครับผมสามเลขมงคลนะฮะเป็นเลขแห่งการปลดหนี้เป็นเลขแห่งการพาร่ำรวยยังไงต้อง กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เอกอัคคีมากครับผมขอบพระคุณท่านอาจารย์เอกครับ คือท่านอาจารย์ออยนะฮะ ท่านอาจารย์ออยฉายาของท่านอาจารย์ออยนี่คือฉายาท่านคืออะไรนะครับ
ปู่เจ้าสมิงพราย
ปู่เจ้าสมิงพรายนะฮะงวดที่แล้วนี้ไม่พลาดนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวท่านอาจารย์ออยจะเอาเลขปลดหนี้เลขพารวยนะฮะเลขค่ากับข้าวให้กับท่านสมาชิกของแม่นาคออนไลน์ครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับดูซิว่าท่านอาจารย์ออยจะให้เลขอะไรเราครับ ครับผมซูมภาพเข้าไปนะครับ ชัดเจนครับนะฮะโอเคครับครั้งที่หนึ่งผ่านแล้วครับ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองนะครับเลขพารวยเลขปลดหนี้ของท่านอาจารย์ออยครับ ครับผม ชัดเจนครับนะครับครั้งที่สามครับครั้งสุดท้ายครับ เอาละครับดูนะครับว่าเลขท่านอาจารย์ออยให้เลขอะไร ครับผม ชัดเจนสามครั้งนะครับสามครั้ง โดยอาจารย์ ท่านอาจารย์ออยนะฮะปู่เจ้านะครับไงต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ออยมากครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ออยครับสวัสดีครับ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะนำเลขปลดหนี้มาฝากท่านผู้ชมแม่นาคออนไลน์นะครับท่านคืออาจารย์เจเดี๋ยวฟัง เต็มๆนะฮะจากท่านอาจารย์เอว่าฉายาของท่านคืออะไร ขอขอขอเชิญอาจารย์เจครับ
สวัสดีครับผมผม อาจารย์เจคฤเวศมงคลชัยครับผม เอ่อ ต้อง ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผม ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไร เป็นเพียง ผู้ที่ใฝ่ศึกษาด้านวิชาอาคมเฉยๆแต่วันนี้ผม จะ เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ขออำนาจบารมีแห่งครูบาอาจารย์ โปรดประสิทธิให้แฟนๆแม่นาคออนไลน์ ได้ ลุ้นโชค ลุ้นโชคลาภ ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์เจตอนนี้กำลังอธิษฐานจิตนะฮะต่อหน้าพ่อปู่ราหู พาตะวันโชติช่วงครับ เดี๋ยวมาดูเลขปลดหนี้กันนะครับว่า เราจะได้เลขอะไรไปปลดหนี้ ไปเป็นค่าเช่าบ้านค่ากับข้าวกันนะครับเอาละครับ เลขตัวแรกนะครับเดี๋ยวดูกันว่าท่านอาจารย์เอเจจะให้เลขอะไรเรานะครับ เลขตัวแรกนะครับจะไม่มีการพูดนะครับให้ท่านชมเองนะครับเดี๋ยวซูมภาพครับ นะครับช้านิดนึงครับท่านอาจารย์ครับ เอาละครับเห็นเลขแล้วนะครับ โอเคครับชัดเจนนะครับชัดเจนครับ โอเคครับครั้งที่สองครั้งที่สามครับครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายครับ เอาละครับครั้งที่สามนะครับพลังจิตครูบาอาจารย์ของท่านอาจารย์เจมอบเลขอะไรให้กับ แฟน นิตยสารแม่นาคออนไลน์แล้วก็ YouTube ไม่ได้ตัวเลขนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้กระโดดเลยนะครับไม่ใช่มั่วเลยนะครับหนึ่งถึงศูนย์ไม่ใช่นะครับ เอาละครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เจมากครับขอบพระคุณครับผม
ผมขอให้ท่านโชคดีครับผม
ครับผมขอให้ ขอให้แฟนแม่นาคโชคดีนะครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เจแล้วก็ซุ้มจอมขมังเวทที่อนุญาตสถานที่ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นนักศิษย์นะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
นักศิษย์ครับผมนักศิษย์เนี่ยคนทั่วไปจะคิดเอ๊ะนักศิษย์คืออะไรนักศิษย์คือผู้เรียนวิชาอาคมแต่อายุยังน้อยอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ถึงแม้นักศิษย์ท่านนี้อาจจะอายุน้อยแต่วิชาอาคมไม่ธรรมดาเดี๋ยวนักศิษย์ท่านนี้จะจับเลขมงคลนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ
ครับผม
ขอครั้งที่หนึ่งเลยครับนักศิษย์ครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมจะไม่มีการพูดนะครับ จะใช้ซูมภาพเข้าหาครับ
โอเคนะครับ
เอาล่ะครับชัดเจนนะครับครั้งที่หนึ่งได้ไปแล้วนะครับ ครั้งที่สองครับนักศิษย์เอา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 เลขเอาเอาเลขใส่ใส่ไปด้วยครับใส่ไปด้วยครับ โอเคครับ เอาละครับ ครั้งที่สองครับ ดูนะครับพลังนักศิษย์นี้จะขนาดไหนนะครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองครับนักศิษย์จับมานะครับ เอาละครับ ชัดเจนครับ
ครับ
ขอครั้งที่สามครับขอครั้งที่สามครับ ครั้งที่สามเอาละครับเลขมงคลในการทำให้เรามีโชคลาภปลดหนี้นะครับ ครั้งที่สามชัดเจนครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเค
ยังไงทางแม่นาคออนไลน์ต้องขอบพระคุณนักศิษย์น้อยมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
หลังจากได้ตัวเลขสวยๆของซุ้มจอมขมังเวทเรียบร้อยแล้วนะครับในการเสี่ยงโชค คลิปนี้เราก็ไปกันที่สถานที่ซึ่ง นักเสี่ยงโชคจำนวนไม่น้อยมักจะเดินทางไป หาเลขเด็ดกันช่วงใกล้วันหวยออก คลิปนี้เรา ไปกันที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ไปกันที่วัดปู่เจ้า เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในวัดปู่เจ้านี้มีรูปเคารพของ ตาปู่ ซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก เราจะสังเกตว่าวัด หลายๆวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับถ้าหากว่าอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย มักจะมีเรื่องราวเกี่ยวพันเกี่ยวกับจระเข้มาเกี่ยวข้อง แทบจะทุกวัดเลย อย่างกับวัดปู่เจ้าเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับว่าบริเวณท่าน้ำของวัดปู่เจ้าเนี่ย เป็นวังจระเข้ ซึ่งมีจระเข้เจ้า เขาเรียกว่าเป็นเรือจ้างนะฮะเป็นเรือจ้างที่ ปู่เนี่ยเขา เวลาจะข้ามน้ำเนี่ย ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าปู่เนี่ย จะขี่หลังจระเข้ ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเวอร์นิดนึงนะครับ เพราะในความเป็นจริงและผมยังมีความเชื่ออยู่เต็มร้อยเลยว่าจระเข้นี้กับมนุษย์มันเป็นของคู่กันคือจระเข้เห็นมนุษย์เป็นอาหารอันโอชะ บริเวณหน้ารูปเคารพของตาปู่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเนี่ยจะมีรูปปั้นจระเข้ซึ่งถือว่าขนาดใหญ่พอสมควร ใกล้วันหวยออกนะครับจะมีคนไปกราบไหว้ขอโชคลาภตาปู่แล้วก็เป็นเรื่องแปลกที่มักจะมีคนมีโชคลาภกันเป็นประจำเอาละครับคลิปนี้ ผมขอ อาราธนานะครับความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชม คลิปของ นิตยสารแม่นาคออนไลน์ทุกคนจงประสบโชคดี ปลดหนี้ปลดสิน พบกับความร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และก็มีรอยยิ้มปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยความจริงใจของชาติเจ้าพระยาขอบพระคุณครับ